เอารถไหนลาก
รถไถไง
ไปดูนะครับสัปเหร่อเขาจะทำอะไรวะนี่ จะพาไปไหนต่อเจอทางตันซะเนาะกูว่าเนี่ย นี่ครับ คลิปพวกผมก็ตามนั้นครับตามที่เขาเข้ามาดูก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็บางครั้งก็เป็นสาระบางครั้งก็เป็นการแสดงนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับ ขอบคุณคนดูที่เข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามาติชม และก็เข้ามาด่ากัน นะคะเย่เงาะเงาะ โดนครับโดนโดนเยอะนะครับผม แต่ไม่รู้ว่า เอ่อ คนที่เขาด่า ทั้ง ทางเพจผมหรือว่า ทาง เอ่อ YouTube นะครับ เขามีหรือเปล่า ผมไปเปิดโปรไฟล์ดูก็ไม่มีอะไรนะครับ เออ
เขาไม่ได้ขับรถเป็นเหมือนเราเลย
ไม่รู้ว่าเขาขับรถเป็นเหมือนเราหรือเปล่า ไปเปิดโปรไฟล์ดูไม่มีอะไรครับ
ทำไมต้องมาด่ากัน
เออทำไมต้องมาด่ากันด้วยต้องมาว่ากันด้วย ถามหน่อยเหอะ คุณ อ่า คอมเมนต์ด่าคอมเมนต์ว่า
นี่นี่
มีเหมือนผมไหม สับเลยจะไปเอาคันใหญ่มาแน่นอนเลย
ดึงดาบ ดึงท้าย
ผมก็โดนดราม่ามาเยอะนะครับก็ไม่เป็นไรครับ อยากรู้เหมือนกันว่า อ๋อสเตย์ ลืมไปในรถนั้น กำสเตย์ลืมอยู่ไว้รถนั้น นี่ ก็ไม่เป็นไรนะ ฮะ อะไร
โซ่หายว่ะ
นี่เลย
ไม่ไม้ทับอยู่
ก็ก็ดึงเอา
ขึ้นขึ้น
ดึงดึงดึงข้างเดียว
ไปเหยียบ
แมน
ซอยแล้วก็ถอยแล้วบักเกอร์ก็ทางบีบแกบอกกันก็ใส่รถขวดรถ
ดึงดึงดึงเส้นเดียวก่อนดึงเอาสลิงเส้นเดียวก่อน มึงก็ไม่ไปเอารถใหญ่มานะ
ฮะ รถใหญ่มาทำไมรถเล็กก็ขึ้น
โอ้ยสำนีก็คืนบ่จม
รอมึงก่อน
ถ้ามันจมลงไปครับ
เอา
บ่ขึ้น
เอา
กัน
นี่นี่
ขับรถยังไงบ่มึง
เออบ่แม่นรถข่อย
ดี
ไม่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 อยู่หน้าพญาไทยว่าไม่ตัดไว้ไม่แก่ต้นใหญ่วะ
ไหนของของผู้ใด
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ว่าเจ้าตัดไว้
ของพญาไทย
นู่นมันต้องดึงฝั่งโน้น
โมหาไหม
ใหญ่อยู่
ใหญ่ทำได
แต่ว่าโกน
ฮะ
โกน
โกนบ่เอา
เออเอาโตบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถาม
เดี๋ยวสับ สับเปลือต้องดึงดึงสลิงออกก่อนตาเดี๋ยว ไม่ได้ ตาเดี๋ยวเอาสลิงมาทางนี้ก่อน
เออต้น
เออ
อ๋อไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไง
เออมามามา เสื้อขาดโอ้
อ๋อสิดึงเอาแต่สลิงออกซื่อ
อ่ะถือก่อนถือก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็ว
เสาเนี่ยมันสิหักนะแม่
อะไรครับ
เก้อเก้อมึงเดินหนามาดีกว่าถอยหลังไหม
เออ
ไม่มีดมาฮะ โอ้ย สองมาเอาสองมันสิรุด
เอาถอยรถด้วยเลย เอา ถอย เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไงเดี๋ยวเอาสลิงออกก่อนเดี๋ยวเฝ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เฮ้ย เฮ้ย ไปหาตาขาวมันนั่นเก้อโอ้ย เกาะใหม่ครับเกาะใหม่ คือว่าใส่หูลากอะ ฮะ ใส่หูลากนะแม่ หูลากนะแม่ ใส่หูลากตัวล่างนะแม่ ห่วย ออกเด้อพ่อใหญ่ออกเด้อ อ้าวออกแล้ว อันนี้แค่ดึงเอาสลิงออกมานะครับเอาลิงสลิงมาเกาะ
ตรงไหนล่ะ ไปมาสิล่ะ ไปรู้ทาง
สอดเลยสั่งเดียว สอดไปหานั่นได้ปะ เออ
บอกบอกผมแอบ ใกล้ๆถึงนี่มันจะไป ออกมาทางนี้แล้วเขาเห็นได้ทั้งหมดอ่ะ
อันนี้ก็ช่วยกันนะครับ <coughs> เออได้ปะน่ะ มันใหญ่ เอาขึ้นมาแล้ว <laughs>
เชียปีกเชียปีก
เออตาแกวูบครับ สุขภาพไม่น่าจะดีครับ อ่ะขึ้นแล้วครับ เรามาช่วยกันนะครับ
จอดเลยไม่ต้องไป
เป็นจะได้พญายเมื่อยสมบ่ มันดามเอาจากบาท
ฮะ
เอาจากบาท
บอดอก เอฟ ซี เฮา
เอฟซีเฮา สับเปลือใจบุญสุนท่านครับ
เข้าใจได้อ่ะ
เออ
เอาตา
เอฟซีซับเปลือว่าสันมีหยังใส่บริการมันเลยไง
ครับผม
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
ฮะบ่เอา
เอาขอบคุณหลายๆละ
อวยพรมันได้ไงให้มันได้เมีย
แท้น้ำเดียวบ่ได้อยู่บ่ได้
ข้าให้มันไปแต่งหลานหนึ่งนี่
โอ้ยจะแต่งหลายปานนั้นเว้ย ถามเป็นบ่เราบักนั่น
ขับอยู่คำคิดที่นี่ก็แล้ว
นั่นเป็นคนนั้นก็แล้ว
อ้าว
เป็นกระจังมันเมืองหัวเจ้าของคือกระจอดกันไปอย่าง
อืม
เอาไปลงใส่นะ
มาแล้ว สับเปลือไม่เอาตังค์อีกไปะเดี๋ยวเรากลับบ้านโอเคครับ
เพราะว่าจะเป็นงานอัพเพียงเกี่ยวเขา
สวัสดีครับ